บทที่ 82 รักทุกสรรพสิ่ง ในกระบวนการต่อมาที่คุณต้องทำคือการมอบความรักแด่ทุกๆสรรพสิ่งในจักรวาล เขาพูดจบก็เว้นวรรคนานพอสมควร ยังไงต่อครับ ผมถามเมื่อรู้สึกว่ามันนานผิดปกติ คุณไม่มีความรู้สึกอะไรกับคำคำนี้เลยเหรอ เขาถาม ไม่มีนี่ครับ ที่ผมพูดว่าทุกสรรพสิ่งน่ะ เขาถามย้ำ ไม่ครับ ก็ทุกสรรพสิ่งแล้วไงครับ ผมตอบ คุณอาจจะต้องฝึกเรื่องการพิจารณาคำพูดที่ได้ยินให้ลึกซึ้งมากกว่านี้ หากจะเป็นรูปธรรมชั้นสูง ไหนคุณลองตอบผมหน่อยสิว่า การรักทุกสรรพสิ่งนั้น หมายถึงอะไรบ้าง รักทุกสรรพสิ่งหมายถึง รักคน สัตว์ และอาจจะรวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆ พวกต้นไม้ใบหญ้าด้วยใช่ไหมครับ คุณคงไม่ได้หมายถึงสิ่งที่ไม่มีชีวิตอย่างพวกวัตถุสิ่งของดวงดาวท้องฟ้าใช่ไหมครับ ไม่ครับ ผมหมายถึงสิ่งเหล่านั้นด้วย ก้อนหินทุกก้อน เม็ดทรายทุกเม็ด เขาตอบ ทำไมเราต้องมอบความรักให้กับสิ่งเหล่านั้นด้วยล่ะครับ สำหรับการแสดงออกซึ่งความรักของคนที่คิดแบบมนุษย์ทั่วๆไปนั้น มักจะเลือกกระทำต่อสิ่งที่มีความสามารถในการรับรู้ได้ เพราะคุณมีพื้นฐานความคิดที่ว่าจะทำอะไรสักอย่างก็ต่อเมื่อรู้ว่าจะได้รับการตอบสนองเท่านั้น หากรู้แน่ชัดว่าสิ่งนั้นจะไม่มีการตอบสนอง หรือไม่มีการรับรู้ใดๆ คุณก็จะไม่ทำ แต่สำหรับคุณสมบัติของรูปธรรมชั้นสูงนั้น ถึงแม้จะรู้ว่าสิ่งที่เขากระทำไปนั้นจะไม่มีการตอบสนองเขาก็ยังจะทำ เพราะเขาทำไปตามคุณสมบัติของเขา ดังนั้นตัวแปรสำคัญไม่ได้อยู่ที่ใครจะเป็นผู้รับ แต่อยู่ที่ผู้ส่ง หรือผู้มอบความรักนั้นต่างหากที่จะส่งกระแสคลื่นนี้ออกไปอย่างไม่จำกัด โดยไม่เลือกว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร แต่บางครั้งผมก็รู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่พวกมนุษย์โลกของคุณแสดงออกมาเหมือนกัน ทั้งๆที่พวกคุณมีแนวคิดว่าจะไม่มอบสิ่งใดต่อวัตถุที่ไม่มีชีวิต แต่พอถึงเวลาจริงๆ เมื่อสิ่งของเหล่านั้นทำให้คุณไม่พอใจ เช่น มาขวางทางจนทำให้คุณสะดุดล้ม พวกคุณกลับแสดงความโกรธกับสิ่งเหล่านั้นราวกับว่ามันมีชีวิต รูปธรรมชั้นสูงจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด เขาจะไม่โกรธแม้กระทั่งกับสิ่งของที่ไม่มีชีวิต เพราะนั่นเท่ากับเขาได้ปลดปล่อยความชังออกมา โดยที่ไม่มีแม้แต่คู่กรณี สำหรับพวกเราจะถือว่านี่เป็นเรื่องที่โง่เขลาที่สุด และไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย เพราะคลื่นความชังนี้เองที่ทำให้คุณหมดโอกาสเชื่อมต่อกับสนามพลังงานที่เป็นโครงข่ายสากลของจักรวาล ในหลักการมอบความรักแด่ทุกสรรพสิ่งนี้ คุณก็ต้องทำให้ได้แบบตลอดเวลาเช่นกัน คุณต้องส่งกระแสความคิดนี้ออกไปจากตัวคุณ สู่ทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ สู่สังคมของคุณ สู่ประเทศของคุณ สู่โลกของคุณ และที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ ส่งไปสู่จักรวาลของคุณ มันจะต้องแผ่ออกไปจากตัวคุณ ในทุกๆมิติ โดยไม่มีการจำเพาะเจาะจงว่าเป็นที่ใด วิธีการนี้จะเป็นเสมือนใบเบิกทางให้กับคุณ คุณจะกลายเป็นอภิสิทธิชนในสายตาของรูปธรรมทางพลังงานทั้งมวล รูปธรรมที่มีจิตอคติทั้งหลายจะไม่กล้าขัดขวางการกระทำใดๆของคุณ รัศมีของคุณจะแผ่จ้า จนทุกคนต้องหลีกทางให้ ในเวลาเดียวกัน คุณก็จะเป็นที่รักของรูปธรรมชั้นสูงที่ประจำการอยู่ในสถานที่ต่างๆด้วย หากคุณเดินไปทางไหนเขาเหล่านั้นก็จะคอยจัดเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างไว้สำหรับคุณ ผมฟังแล้วรู้สึกเครียดขึ้นมาเลยครับ แล้วถ้าผมทำไม่ได้จะเป็นอย่างไรครับ ผมถาม คุณก็จะเป็นตัวประหลาดในสายตาของพวกเรานะสิ มันจะเหมือนคุณกำลังเดินทวนกระแสน้ำคนทั้งโลกนี้ เขาหมุนกันไปทางนี้ แต่คุณจะหมุนไปอีกทางหนึ่ง มันย่อมเกิดความลำบากและขัดแย้งกัน ในที่สุดคุณก็จะอยู่ไม่ได้ แต่ไม่ต้องกังวล คุณจะทำได้แน่นอน เพราะคุณได้รู้กระบวนการทำที่ถูกวิธีแล้ว เพียงแค่คุณลงมือทำเท่านั้น ผมจะอธิบายในหัวข้อต่อไปนะครับ คุณมีอะไรจะถามในส่วนนี้ไหม ตอนนี้ยังคิดไม่ออกครับ ผมตอบ